แม่หมูออกมาก็เลี้ยงเป็นหมูขุน พอหมูขุนออกมา
หลักเกณฑ์หรือวินัยที่ได้วางไว้เนี่ยก็เหมือนถูกหวยแล้วไม่เอาไปขึ้นตังค์ แต่ถ้าถูกหวยแล้วขึ้นตังค์คือมีวินัยดี
ลักษณ์นะครับ ได้ รอ เวลา
ค่ะ เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี และท่านรัฐมนตรี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรผู้นำชุมชน แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มางานของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอกาสนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาพบกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะในงานในการร่วมพิธีเปิดงานเพิ่มคุณค่าบัตรสินเชื่อเกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลในวันนี้ค่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขอ ขอโทษพี่น้องประชาชนนะคะที่มาช้าเพราะว่าตะกี้ไปพื้นที่ที่อำเภอนางรองมานะคะก็อาจจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่พี่น้องประชาชนยังให้โอกาสดิฉันเพราะว่าจริงๆแล้วรีบมาจริงๆค่ะก็เลยต้องขออภัยในความล่าช้านี้ด้วยนะคะแต่เรียนว่า มีความตั้งใจจริงๆค่ะที่อยากจะมางานนี้จะได้มีโอกาสที่ได้ไปพบกับพี่น้องประชาชนนะคะก็ที่ผ่านมานโยบายของรัฐบาลนะคะเราก็มีนโยบายในการยกระดับภาคเกษตรกรรมแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตของชาวเกษตรกรนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนว่าบัตรสินเชื่อเกษตรกรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่ได้เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนที่จะให้สามารถนำเงินนั้นไปซื้อปัจจัยการผลิตแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆได้ปลอดปลอดดอกเบี้ยเป็นเวลาห้าเดือนนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าพี่น้องประชาชน ได้มีการวางแผนจัดการดีๆในการหมุนปัจจัยแล้วก็หมุนเงินในส่วนตรงนี้เองก็จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยนั่นคือรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะก็คงขอถือโอกาสนี้ฝากทางธกสด้วยที่จะได้ช่วยอธิบายวิธีการให้พี่น้องประชาชนนะคะในการที่จะบริหารจัดการการเงินด้วยนะคะการทำบัญชีครัวเรือนก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะที่พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าเดือนหนึ่งเราใช้จ่ายอย่างไรรอบการผลิตต่อหนึ่งรอบเรามีค่าใช้จ่ายอะไรเพื่อที่จะได้บริหารจัดการนั้นดีที่สุดแล้วสุดท้ายก็จะได้มีเงินออมเหลือกลับมานั่นคือการที่เราจะได้ฝึกวินัยการเงินการคลังไปในตัวควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วก็ลดหนี้สินไปด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงจะขออนุญาตถือโอกาสนี้ฝากทางธกสด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงการระยะที่สองของบัตรสินเชื่อเกษตรกรนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะทางธกสที่ได้มีการเพิ่มเรียกว่าเพิ่มคุณค่าให้บัตรสินเชื่อเกษตรกรนะคะที่มีการขยายสิทธิ์นะคะนั่นคือการเพิ่มโอกาสให้พี่น้องประชาชนในการที่จะสร้างความมั่นคงในอนาคตนะคะ การขยายสิทธิ์นี้นะคะก็คือสิ่งที่มองว่าในเรื่องของหลักประกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางการเงินสุขภาพต่างๆนะคะต้องขอขอบคุณทางสปสช ที่ได้ร่วมบูรณาการโครงการนี้นะคะเพราะว่าบางครั้งเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการเพาะปลูกต่างๆแต่แน่นอนสุขภาพพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่เราให้ความห่วงใยนะคะถ้าได้มีการตรวจสุขภาพและมีการดูแลป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆอันนี้ก็จะลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวเช่นกันค่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับความคิดดีๆในการที่จะต่อยอดของโครงการนี้นะคะก็อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่แล้วก็ได้เข้าถึงสิทธิ์ที่รัฐบาลได้มีการมอบให้นะคะแล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแต่กระทรวงการคลังทางธกส สปสชแล้วก็หน่วย พื้นที่เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะที่ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งที่ท่านได้ร่วมเป็นตัวประสานงานเป็นส่วนเชื่อมนโยบายของรัฐบาลไปสู่พี่น้องประชาชนค่ะแต่ที่สำคัญอย่างไรก็ตามเราเองอยากเห็นความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนดีขึ้นเราอยากเห็นรายได้ของชาวบุรีรัมย์นั้นดีขึ้นในระยะยาวดังนั้นสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ร่วมกันในการทำงานอย่างเข้มแข็งค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะที่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้ก็ขอทั้งทั้งที่อากาศข้างนอกก็ค่อนข้างจะร้อนแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ได้รับก็คือใบหน้าแล้วก็การยิ้มต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะก็ขอขอบคุณอย่างจริงใจนะคะแล้วก็อยากอยากขออวยพรให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีอนาคตที่มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่เติบโตค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะฮะที่ท่านให้เกียรติเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับแล้ว
พร้อมนะฮะ ห้า สี่สามสองหนึ่งครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ท่านนี้แหละค่ะ
รับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ และนอกจากนั้น
จากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนี่นะฮะไปแล้วครับไปถึงปลูกข้าวโพดแล้วฮะ และท่านต่อไปครับ นี่นะฮะรับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
จำนวนห้าถุงนะคะ
ในอนาคตอาจจะซื้อสินค้าอุปโภค
มีความรู้ในการผลิตข้าวด้วยการลดต้นทุนการผลิตจึงได้จัดทำหนังสือนะคะเพื่อส่งมอบให้กับเกษตรกรทั่วประเทศจึงขอมอบหนังสือลดต้นทุนการผลิต
รับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เป็นหนังสือที่มีประโยชน์นะคะสามารถนำไปใช้ลดต้นทุนการผลิตได้นะคะไปอ่านรายละเอียดได้เลยค่ะ
แลกเปลี่ยนกรอบบันทึกความร่วมมือในการดูแลสุขภาพให้กับเกษตรกรนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นสักขีพยานนะครับ แล้วก็มีนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้จัดการธกสคุณลักษณ์ รจนานวัฒน์นะครับมอบของที่ระลึกให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรี